ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่อยากจะ ให้คุณผู้ชมนะคะแล้วก็รวมถึงเราสองคนค่ะร่วมแสดงความยินดีนะคะกับในพื้นที่ของชุมชนของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะที่ถือว่าเป็น1ใน10หมู่บ้านนะคะที่ได้เป็นชุมชนต้นแบบค่ะทางด้านวัฒนธรรมจังหวัดยะลานะคะเตรียมความพร้อมเปิดตัวอย่างอย่างเป็นทางการนะคะชุมชนคุณธรรมต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีบ้านบ่อน้ำร้อนเบตงในพื้นที่ของตำบลตะเนาะแมเราะหลังจากการได้รับคัดเลือกให้เป็น1ใน10ชุมชนต้นแบบจาก
ค่ะ ค่ะ
228 ชุมชนทั่วประเทศนะคะที่บริเวณหน้าร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปบ่อน้ำร้อนเบตงในพื้นที่ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะนางอภิญญาสุวรรณวัฒนธรรมจังหวัดยะลาได้นำเจ้าหน้าที่จากวัฒนธรรมจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายสรันวิทย์นวลเจริญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านบ่อน้ำร้อนนะคะแล้วก็ชาวบ้านในชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อนตำบลตะเนาะแมเราะได้ช่วยกันจัดเตรียมความพร้อมสถานที่เพื่อเปิดตัวอย่างเป็นทางการของชุมชนคุณธรรมต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีในวันนี้นะคะทางด้านวัฒนธรรมจังหวัดยะลาค่ะกล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ดำเนินโครงการชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี 2565 เพื่อคัดเลือกชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรค่ะที่มีศักยภาพและความพร้อมทางด้านการท่องเที่ยวจากชุมชนคุณธรรมทั่วประเทศจำนวน 228 ชุมชนนะคะคัดเลือกให้เหลือเพียง 10 ชุมชนที่มีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติค่ะ
และจะได้ดำเนินการจัดพิธีเปิดตัวสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีในวันนี้นะคะ ซึ่งภายในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นการแสดงทางวัฒนธรรม การจัดนิทรรศการสาธิตผลิตภัณฑ์ อาหารพื้นบ้านของดีชุมชน กิจกรรมสาธิตจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาของดีเบตง และกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเส้นทางท่องเที่ยว เที่ยวชุมชนยนต์วิถีของดีบ้านฉันในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาอีกด้วยค่ะ